بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับการให้ความรู้นะครับสำหรับการอธิบายหนังสือ A'lamus Sunnah นะครับอัลมันชูเราะห์ของเชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับซึ่งในบทเรียนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้กันไปถึงเรื่องราวของหลักการปฏิบัติขั้นพื้นฐาน5ประการของอันอิสลาม และเราก็ได้เรียนรู้กันไปว่าหลักการปฏิบัติข้อแรกนั่นก็คือการกล่าวปฏิญาณตนทั้งสอง ซึ่งการกล่าวปฏิญาณตนทั้งสองนั้นเราได้เรียนรู้กันไปในการกล่าวปฏิญาณตนในส่วนแรกก็คือการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรืออัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และเราก็ได้เรียนรู้กันไปในเรื่องของความหมายนะครับและเงื่อนไขที่สำคัญเวลาที่เรากล่าวอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีเงื่อนไขที่สำคัญ7ประการด้วยกันนะครับเดี๋ยวบทเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงหลักฐานนะครับที่บ่งบอกให้รู้ว่าเวลากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราจะต้องมีเงื่อนไขทั้ง7ประการนะครับซึ่งเชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ตั้งคำถามในคำถามข้อที่20บอกว่า มาดะลีลุชติรอติลอิลม์มินัลกิตาบิวัสซุนนะห์นะครับเชคถามบอกว่าอะไรคือหลักฐานนะครับที่ บอกว่าการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรือการกล่าวปฏิญาณตนนะครับจะต้องรู้ความหมายนะครับในสิ่งที่กล่าวนะครับซึ่งหลักฐานเนี่ยเป็นหลักฐานที่ครอบคลุมทั้งการกล่าวปฏิญาณตนว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วก็ว่าอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์นะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่เรากล่าวปฏิญาณตนนั้นเราจะต้องมีเงื่อนไขที่สำคัญนะครับทั้ง7ประการและหลักฐานที่ปรากฏถึงเงื่อนไขข้อแรกนั่นก็คือความรู้นะครับอัลลอฮฺจะอาลากล่าวบอกว่าอิลลามันชะฮิดะบิลฮักติอัลลอฮฺจะอาลาบอกว่านอกเสียจากผู้ที่ปฏิญาณเป็นพยานด้วยกับอัลฮักแปลว่าความจริงแปลว่าความสัจธรรมนะครับความถูกต้องซึ่งคำว่าอัลฮักในอายะนี้หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงบิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นหมายความว่านอกจากผู้ที่ปฏิญาณหรือผู้เป็นพยานด้วยกับการปฏิญาณว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับฉะนั้นการปฏิญาณว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์จะกล่าวในตอนท้ายบอกว่าวะฮุมยะละมูนโดยที่พวกเขารู้ โดยที่พวกเขารู้แปลว่าอะไรพี่น้องบิกูลูบิฮิมมะอานามานะตะกูบิฮิบิอัลซินะติฮิมหมายความว่าหัวใจของพวกเขาเนี่ยรู้ถึงความหมายที่วาจาของเขาลิ้นของเขาได้เปล่งเสียงออกมาแสดงว่าเวลาที่เรากล่าวปฏิญาณกล่าวชะฮาดะห์ ใช่ไหมครับเราจะต้องรู้ความหมายหัวใจของเราเนี่ยจะต้องรู้ในสิ่งที่เราได้พูดออกมานั่นเองและมีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่ามันมาตะวะฮุวะยะอะลัมอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลัลญันนะห์ท่านรอซูลบอกผู้ใดที่ตายในสภาพที่เขารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์คือผู้ที่ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรที่จะได้รับการเคารพสักการะที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ใครที่รู้เช่นนี้นะครับรู้ไม่ได้แปลว่ารู้ในความรู้อย่างเดียวนะแต่รู้แล้วจะต้องเกิดประโยชน์ในสิ่ง ในการปฏิบัติของเราแปลว่าความรู้ของเรามันจะเกิดประโยชน์ความรู้ของเราจะเป็นประโยชน์แก่ตัวเราจะช่วยเหลือเราได้จะปกป้องเราได้จะทำให้เราได้รับการตอบแทนคือเมื่อเรารู้แล้วนะเรานำความรู้ของเรามาปฏิบัติโดยเหตุนี้ เงื่อนไขในการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้มีแค่ความรู้อย่างเดียวแต่มีอีกหลายประการถัดลงมานะครับตามมาฉะนั้นเมื่อมีความรู้แล้วเราจะต้องปฏิบัติตามความรู้ฉะนั้นในหะดีษบทนี้ที่ท่านรอซูลบอกว่ามันมาตะวะฮุวะยะอะลัมใครที่ตายในสภาพที่เขารู้นั่นหมายความว่าตายไปโดยเขารู้และเชื่อมั่นและปฏิบัตินะครับดังนั้นรู้ว่าอะไรพี่น้องรู้ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรที่จะได้รับการเคารพสักการะที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ใครรู้เช่นนี้นะดะคอลันญันนะเขาจะได้เข้าสวรรค์นั่นเองนะครับ คำถามข้อถัดมาพี่น้องมาดะลีลุชติรอตินยะกีนมินัลกิตาบิวัสซุนนะห์เพราะเงื่อนไขที่สองคืออะไรพี่น้องคือความมั่นใจเวลาที่เรากล่าวปฏิญาณตนเวลาที่เรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราจะต้องกล่าวด้วยความมั่นใจในความหมายที่เรากล่าวออกไปในสิ่งที่เรากล่าวออกไปและหลักฐานอยู่ตรงไหนพี่น้องเพราะเหมือนที่เราได้เรียนรู้กันว่าในเรื่องของศาสนาเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะพูดเรื่องใดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนาได้นอกเสียจากว่าสิ่งนั้นจะต้องปรากฏหลักฐานนะครับอยู่ในอัลกุรอานอยู่ในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในอิจมาอ์ นะครับซึ่งในเรื่องของความมั่นใจก็มีหลักฐานพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลฮุจญุรอตบอกว่าอินนะมัลมุมินูนัลลซีนะอามานูบิลลาฮิวะรอซูลิฮิอัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายนั่นหมายความว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีอีมานเป็นผู้ศรัทธาหรือไม่เราจะต้องมีคุณลักษณะดังต่อไปนี้อัลลอฮ์บอกแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อรอซูลของพระองค์ศรัทธาแบบไหนพี่น้องเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่เชื่อมั่นอย่างมั่นใจนะครับมีความยากีนหรือความยาเกณฑ์ที่เราเรียกกันติดภาษาติดปากของเราเนี่ยซุมมะลัมยารตาบูซึ่งการเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่นั้นจะต้องเป็นความเชื่อมั่นที่ไม่มีความเคลือบแคลงไม่มีความสงสัยใดๆเจือปนอยู่ แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็กล่าวในตอนท้ายอายะห์บอกว่าอูลาอิกะฮุมุสตอดิกูนชนเหล่านี้แหละพวกเขาคือบรรดาผู้ที่มีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงนะครับดังนั้นแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าการกล่าวกาลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรือการกล่าวปฏิญาณตนว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์เนี่ยการกล่าวปฏิญาณนี้จะต้องเป็นคำกล่าวที่กล่าวมาจากความมั่นใจในหัวใจของเราด้วยดังหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนบอกว่า อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนีรอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลบอกว่าฉันขอปฏิญาณว่าเห็นไหมพี่น้องขนาดท่านรอซูลนะ ท่านรอซูลเองยังกล่าวปฏิญาณนะครับนั่นหมายความว่าไม่ใช่เราพูดว่าเราเป็นมุสลิมแล้วเราไม่ต้องกล่าวปฏิญาณฉันไม่เห็นมีความจำเป็นต้องเรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้ ไม่ใช่พี่น้องนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ และจะต้องหาความเข้าใจเพราะการกล่าวปฏิญาณตนที่เราเรียนรู้กันอยู่เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าสำหรับคนที่จะเป็นมุสลิมอย่างเดียวนะแต่สำหรับคนที่เป็นมุสลิมอยู่แล้วก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้เพราะในแต่ละวันเขาจะต้องกล่าวปฏิญาณในแต่ละวันในทุกเช้าในทุกเย็นในทุกเวลาละหมาดในทุกๆครั้งที่เขา ละหมาดนะครับหรือแม้แต่เขาได้ยินเสียงอาซานหลังจากได้ยินเสียงอาซานเขาก็จะกล่าวคำปฏิญาณตนซึ่งการกล่าวคำปฏิญาณตนของเขาเนี่ยจำเป็นที่เขาจะต้องกล่าวมาพร้อมกับอะไรพี่น้องพร้อมกับเงื่อนไขที่สำคัญที่จะทำให้การกล่าวของเราทำให้เราได้รับกับรางวัลตอบแทนนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขณะท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวปฏิญาณท่านรอซูลบอกฉันขอปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่สมควรที่จะได้รับการเคารพสักการะที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ และฉันขอปฏิญาณว่าฉันเป็นรอซูล อินนีอันนีรอซูลุลลอฮ์ฉันเป็นศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านรอซูลบอกลายัลกัลลอฮะบิฮิมาอับดุนฆอยรชากินฟิฮิมา ท่านรอซูลบอกไม่มีบ่าวคนใดนะ ไม่มีมนุษย์คนใดนะไม่มีญินตนใดนะไม่มีบ่าวคนใดที่กลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ในสภาพที่เขาไม่มีความสงสัยในคำปฏิญาณทั้งสอง ไม่มีความ สงสัยแปลว่าอะไรแปลว่าเขารู้ถึงความหมายของคำปฏิญาณทั้งสองเขามั่นใจ ในสิ่งที่เขาได้ปฏิญาณออกมาและเขาปฏิบัติตามและเขาเชื่อมั่นถึงสิ่งที่คำปฏิญาณทั้งสอง ได้บ่งชี้ถึง ใช่ไหมครับปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพปฏินอกจากอัลลอฮ์เราเชื่อมั่นในอัลลอฮ์เราศรัทธาในอัลลอฮ์สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่มีความสงสัยเลย ใช่ไหมครับในคำปฏิญาณตนที่ให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ ก็ดีเราไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยเลย ใช่ไหมครับท่านรอซูลบอกว่าอิลลาดะคลันญันนะห์นอกเสียจากว่าคนคนนั้นจะเป็นชาวสวรรค์นอกเสียจากว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ ยังมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้รายงานหะดีษบทหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นั่งอยู่ร่วมกับบรรดาซอฮาบะห์หลายท่านด้วยกัน และในนั้นก็มีทั้งท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมาน และก็มีท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมนะครับในระหว่างที่ท่านรอซูลนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย นะครับจู่ๆท่านรอซูลก็ลุก เดิน หายไป ข้างหลังวงสนทนาของบรรดาซอฮาบะห์นะครับ หายไปนานจนกระทั่งว่า บรรดาซอฮาบะห์เกิดความวิตกกังวลว่าท่านรอซูลหายไปไหน ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็เดินตามหาท่านรอซูลเกรงว่าจะเกิดภัยอะไรกับท่านรอซูลนะครับ ปรากฏว่าเดินไปแล้วข้างหลังเนี่ยไปเจอสวนอินทผลัมเป็นสวนของบานีนัจญาร์ นะครับแต่ปรากฏว่าไปเจอกำแพงหนึ่งมันกั้นอยู่ แล้วก็พยายามที่จะเดินหาประตูทางเข้าก็ไม่เจอท่านรอซูลและก็ไม่เจอทางเข้า พออ้อมไปด้านหลังกำแพงก็ไปเจอทางเล็กๆอยู่ใต้กำแพง สามารถที่จะมุดตัวเข้าไปได้เพราะเป็นทางเข้าออกของน้ำ พอมุดไปแล้วก็เจอท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่หลังกำแพงนั้น รอซูลถามอบูฮุรอยเราะห์เจ้ามาทำไมมีอะไร ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าท่านรอซูลครับพวกเราเห็นท่านรอซูลเดินหายมานานก็เป็นห่วงท่านรอซูลเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าอบูฮุรอยเราะห์เจ้าเอารองเท้าแตะของฉันสองข้างนี้นะกลับไป แล้วก็ มันละกีตะวะรออะฮาดัลฮาอิตยัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุสตะกีนันบิฮากัลบุฮู ท่านรอซูลบอกว่าอบูฮุรอยเราะห์เจ้าเอารองเท้าสองข้างของฉันไปนะ และผู้ใดก็ตามที่เจ้าไปพบเจอเขาหลังจากกำแพงเนี่ยนอกกำแพงเนี่ย นะครับซึ่งคนคนนั้นปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรที่จะได้รับการเคารพสักการะที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์โดยการปฏิญาณของเขานั้นเขาเชื่อมั่น หัวใจของเขาเชื่อมั่นเช่นนั้น ในคำปฏิญาณนั้นฟะบัชชิรฮุบินญันนะจงไปแจ้งข่าวดีว่าเขาจะเป็นชาวสวรรค์ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ดีใจพี่น้องรีบ กลับออกมา พอออกมาจากกำแพงนั้นแล้วพารองเท้าสองข้างมาปรากฏว่าคนแรกที่เจอคือท่านอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอุมัรถามอบูฮุรอยเราะห์เจ้าไปไหนมา ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟังพอท่านอุมัรได้ยินเท่านั้นแหละเอามือเนี่ยตบไปที่หน้าอกท่านอบูฮุรอยเราะห์ แปลว่าอะไรช้าก่อนอบูฮุรอยเราะห์ช้าก่อน อย่าเพิ่งไปแจ้ง อย่าเพิ่งนำข่าวดีนี่ไปแจ้งแก่ใคร ทำไมพี่น้องดูเหตุผลนะครับท่านอบูฮุรอยเราะห์พอถูกท่านอุมัรตีไปที่หน้าอกเนี่ย ใช่ไหมครับก็เจ็บร้องไห้ พอร้องไห้เสร็จกลับไปหาท่านรอซูลพี่น้องจะไปบอกท่านรอซูลว่าท่านอุมัรเนี่ย ขวางไม่ให้ไป ใช่ไหมครับท่านอุมัรก็เดินตามมาด้วยพอไปถึงท่านรอซูลแล้วพอท่านรอซูลได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุแล้วเนี่ย นะครับท่านรอซูลถามท่านอุมัรบอกว่าอุมัรเจ้าทำเช่นนั้นเพราะอะไร ท่านอุมัรบอกท่านรอซูลฉันเกรงว่าบรรดาซอฮาบะห์ถ้าหากว่ารู้ข่าวดีอันนี้แล้ว จะไม่มีใครที่ขยันลงมือกระทำความดีอีกนะครับเพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินเช่นนั้นก็ยืนยันและก็เห็นด้วยกับท่านอุมัรในสิ่งที่ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเสนอนั่นก็คือว่าอย่าเพิ่งเอาเรื่องนี้ไปแจ้งแก่ใครเพราะอะไรพี่น้องเพราะหากว่าเกรงว่าบรรดาซอฮาบะห์รู้เรื่องราวนี้แล้วนะจะไม่มีใครขมักเขม้นขยันขันแข็งในการทำคุณงามความดีฉะนั้นในหะดีษบทนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้พวกเรารู้ว่าอะไรพี่น้องรู้ว่าหากว่าเราปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรที่จะได้รับการเคารพสักการะที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ โดยคำปฏิญาณของเราเป็นคำปฏิญาณที่ออกมาจากหัวใจที่เรามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากล่าวเนี่ย อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เราเป็นชาวสวรรค์ดังนั้นนี่แหละคือสิ่งสำคัญและบอกให้พวกเรารู้ว่าเราควรจะต้องศึกษาหาวิชาความรู้เพราะความรู้นี่แหละจะทำให้เรานั้นได้รับกับสิ่งที่ดีงามแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้เราก็จะใช้ชีวิต ในดุนยานี้โดยที่ทำให้เรานั้นอาจจะตกอยู่บนอันตรายอาจจะตกอยู่บนสิ่งที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศหรือการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นได้ดังนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับนี่คือเงื่อนไขที่สำคัญ2ประการนะและนี่คือหลักฐานที่บอกให้เรารู้ว่าเมื่อเรากล่าวคำปฏิญาณเราจะต้องรู้ความหมายและเราจะต้องมีความเชื่อมั่นและมีความมั่นใจโดยจะต้องไม่มีความสงสัยในสิ่งที่เรากล่าวและเราให้คำปฏิญาณออกไปขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและตอบรับคุณงามความดีของเราและตอบรับคำปฏิญาณของเราและตอบรับในการงานที่เราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานความดีงามให้กับพวกเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์